สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าพอลล่าสะใภ้อีสานนะคะ มาพบกันยามเย็นๆนะคะ มาดูเจอกันตรงกระถางปลาหางนกยูงนะคะ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นเงาๆหน่อยเนาะ ค่ะปลาเห็นไหมเห็นปลาเอ่ยนี่สะดุ้ง นะคะดอกบัวเราตอนเย็น มันหุบไปแล้วนะคะไม่บานเหมือนตอนกลางวันนะคะ นี่ค่ะปลาหางนกยูงเดี๋ยวให้อาหารมันก่อนนะคะ โอ้ยให้เยอะเดี๋ยวน้ำเน่า เยอะเกินไปเปล่าเนี่ยเรามีอยู่2อันนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นผักแว่นนะคะ ดูก่อนผักแว่นอันนี้ ใบตายเนี่ยต้องเอาออกก่อนเดี๋ยวน้ำเน่า นะคะ เดี๋ยวให้อาหารนิดนึงนะคะ ทางนี้ ปลาอันนี้ตัวเล็กๆนะ อันนี้เป็นสระบัวนะคะ นี่ดอกบัวมีอยู่2ดอกนะคะเย็นๆมาก็จมลงในน้ำนะคะเนี่ย นี่หยิบขึ้นมาเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ปลาหางนกยูงนะคะปลาออกมากินอาหาร จะเป็นเงาๆเนี่ยมองเห็นไหมคะ จากในกล้องไม่ค่อยเห็นชัดเนาะ นี่ค่ะ นี่เมื่อกี้ตัวแดงๆส้มๆเราจะเห็นชัดหน่อยไปทางไหนวะเดี๋ยวนะ ปลาลำพอลาวมือ นี่นะคะ นี่นะคะปลาหางนกยูงนะคะตัวเล็กๆนะคะ สีทองทองนะเขามาขอไปแล้วเนาะที่เหลืออยู่ ป้าพอล่าลืมเอาฝาปิด นกมันมาเนาะมาไล่จิกหมดแล้วเนี่ยนี่เหลือแต่ข้าง ล่างที่มันอยู่เนี่ยเหลือแต่ตัวสีดำๆเนี่ยใบบัวปิดไว้ นกมันก็ปากยาวเนาะมาไล่จิกจิกจิกเนาะ ลงอิฐกลับมาบนเลย ปลาหายหมด เฝ้าปลาไม่ดีเนาะนกมาไล่จิกหมดเลย เหลือแต่ตัวเล็กๆดำๆนะคะมันเป็นเงาเนาะมองไม่ค่อยชัดนะ นะคะ ข้างล่างใบบัว นะคะ ใบบัว ค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็จะมีใบบัวนะคะ แล้วก็มีผักแว่นนะคะ แซมออกมาค่ะ เอาไว้เป็นอาหารนะคะ แต่ก็ให้ไม่เยอะเพราะปลามันเหลือไม่เยอะเนาะ โดนนกจิกไปเนาะ อันนี้มีตัวใหญ่นะ แต่เป็นสีดำเนี่ย ค่ะ ปลาหางนกยูงนะคะ นกนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย ทำให้ป้าพอลล่าถูกบ่นนะ <laughs> นกจิกไปหมดแล้วเนี่ย เหลือแต่ตัวสีดำๆ ตัวสีส้มๆ สีทองๆโดนไปหมดเลย เหลือแต่ตัวใหญ่ๆอยู่ตัวเดียว ไปทางไหนแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ค่ะ ตัวเนี้ยมันไม่สวยนะ สงสัยนก